Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือน วัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดี แฟนๆ บ้านดูบอลทั้งหลาย วันนี้เราจะมาดู นักเตะดาวรุ่งที่ค่าตัวเเพงที่สุด ณตอนนี้ นั่นก็คือเอ็มปั๊ปเป้ เอ็มปั๊ปเป้นั้นเป็นกองหน้าของปารีสแซงต์แมง ที่ตอนนี้กำลังมาแรงเป็นดาวเด่น เขาเกิดในครอบครัวคนรักกีฬา พ่อของเอ็มปั๊ปเป้นั้นชอบกีฬา เลยดันให้เอ็มปั๊ปเป้นั้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก จนทำให้เอ็มปั๊ปเป้ชอบกีฬาฟุตบอล ครอบครัวพื้นฐานสำคัญของเอ็มปั๊ปเป้ทำให้ประสบผลสำเร็จในด้านการเป็นนักฟุตบอล ซึ่งเอ็มปั๊ปเป้จะมีนักเตะดาวรุ่งอย่างโรนัลโดเป็นเน็ตไอดอลที่ชื่นชอบและเป็นแบบอย่างให้กับเอ็มปั๊ปเป้ นักเตะดาวรุ่งอย่างเอ็มปั๊ปเป้เป็นกองหน้าของปารีสแซงต์แมงที่เหล่าแฟนบอลต้องรู้จัก เพราะบุคลิกตัวตนที่เวลาลงสนามจะโดดเด่น เขาเป็นดาวรุ่งมาแรงตอนนี้ด้วยอายุ 19 ปี โดดเด่นรองลงมาจากนักเตะดาวรุ่งเมสซี่กับนักเตะดาวรุ่งอย่างโรนัลโด เอ็มปั๊ปเป้นั้นหลงรักกีฬาฟุตบอลมากๆ เรามาดูค่าตัวของเอ็มปั๊ปเป้กัน ว่าเขามีค่าตัวเเพงที่สุดได้อย่างไร ค่าตัวของเอ็มปั๊ปเป้ขึ้นชื่อว่าดาวรุ่งก็ต้องค่าตัวเเพง กลายเป็นนักฟุตบอลฝรั่งเศสที่มีค่าตัวสูงสุดในโลก ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งของโลก นักเตะดาวรุ่งอย่างเอ็มปั๊ปเป้เมื่อย้ายมาอยู่กับทีมปารีสแซงต์แมงในฤดูกาล 2017-2018 ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 180 ล้านยูโร สำหรับแฟนๆบอลท่านไหนสนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อตเกมอีกมากมายให้เลือก เราขอแนะนำเว็บ ufabet 168 ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่ง ต้องยกให้ ufabet 168 มีครบจบในเว็บเดียว ระบบฝากถอนออโต้โอนไวเติมไว ภายใน 1-3 นาที และสนใจดูบอลสดได้ง่ายๆที่เว็บ ufabet 168 ufabet 168 รักที่ดีที่สุดในประเทศตอนนี้ ต้องยกให้ ufabet 168 สามารถแทงบอลสเต็ป 2 คู่ก็แทงได้ง่ายๆ แทงสูงสุด 12 คู่ และคาสิโนมีคืนค่าคอมด้วย ติดต่อสอบถามหรือสนใจสมัครสมาชิกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ค่ะ
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ